新年快乐！上海，
上海，
上海好玩吗？
还可以。
那可以跟泰国人说，你们要去上海玩的。
啊，you have 你们应该来上海玩。
เราขอไปจับพี่มิวในน้ำได้ไหม
อมได้เลยห้ามจับ
Can I ask you that do you have any wishing for the new year in the next year?
I want everyone to be happy.
I want you to be happy.
Wow.
แล้วเธอมีแอปพลิเคชันไหม
ไม่มี
แล้วทำยังไง
โหลด
ผู้ชายคนใหม่เหรอ
เกาหลี
ทุกคนเลย
พี่สาวซิงข้ามปีไหวไหม
เราโดนข้ามปี
วันนี้เขามาซอยโดนยึดป๊อป ไปอะไรครับป๊อปยึดเลย Happy New Year นะครับทุกคน
Happy New Year นะครับวันนี้มีของขวัญมาให้น้องไหม
มีของขวัญให้น้องคือคนนี้ เซอร์ไพรส์
1 2 3
วิดีโอ
ถามว่าอะไร
ถามว่าวันนี้ดีเจกี่โมงโทรมาเต็มเลยแต่กูอยู่บนเครื่อง
ให้มันอยู่คนเดียวไปว่าอีได้
เดี๋ยวเรารอดูว่าจะ return ไหม
กูไม่อยากพูดเลยว่ากูไม่อยากให้เพื่อนคนไหนไปเจอมันเลย
เมื่อกี้เพื่อนไปทำอะไรมานะ
ลมอุ้มในที่ลมเลยคนไปที่ไหนฟิลิปปินส์คือรวยคุยเลนหมุนอะจะบอกให้ล้างหรือว่าจะเดินออกดีแล้วกูก็ตัดสินใจว่าผมไปก่อนแบบนึงแล้ว
แล้วมึงตัดสินใจว่าที่ไหนนะที่ไหน
ห้องน้ำจีห้องน้ำข้างบนดีเจจบเพื่อนคนนั้นก็คือนี่พี่นันเอง ทำไมมีแต่คนมาชวนลุง
คุณผู้ชม
แล้วก็บอกว่ามีแต่คนมาขอ ไม่ได้ขอเรา
ไม่มี วันนี้ใครอยาก ทักมาเลยนะเจอเราสีลม เรียกได้เลย
อยากขอไอจีคนนี้หน่อยได้ไหมครับเนี่ย ทำยังไงให้มีแฟนล่ะอยากมีแฟน ลุกฟังไปฝั่งนี้กันคนไทยทั้งประเทศดูคลิปนี้อยู่นะ
ใช่ น่ารักสวย
สวย
第一个我请你，第二个你请我，啊，第二个
อาชิค่ะ
โอ้ my god อะไรก็ได้เหรอกูพูดเลยนะว่าอัวของรักเก่าแฟนเก่าคนไต้หวันแล้วมันไม่จบ
แล้วมาทำไมไทยมาทุกคนเลย
ได้พวกแฟนเก่าได้
เลิกแล้วก็เลิกกันไปเลยดิ
ถ้าอยากมีแฟนเก่าเรามีแฟนใหม่แล้วนะ
มีแล้ว
มันจองขนาดนั้นเลยเหรอ คนโซนขยับมา
บ้า
โอ้ยคิดถึงบางโพ
เมายัง ให้กูแดกบ้างไอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็หาเท่ากันแต่คนเดียวเลยมั้ง มุมแล้วค่ะ สวยมาก สวยนะ สวยมากนะ
My girlfriend.
My girlfriend in Thai. โอ้ย How about you okay? ทุกคนอยู่กับช่วงภาษาจีนวันละคำกับช่อง
Saran in Taiwan
คำแรกคือคำว่า
ปูเท่าปูเท่า
แปลว่า
สด
จบ
ล้านเหลิน
กันหัวมา
เออไปกันไหม
ใกล้ในเนี่ยสีใบพวกสีใบ
ใช่ไหมอีพวกนายดอท
ใช่นายนโดนเยอะหมด
น่ากลัวมากเลยอ่ะ Oh my goodness Oh my goodness อยากเข้าวัดทำบุญอ่ะ แม่นั่งหนุ่ม สวยช่วง
สวยแล้ว
คุณหมอ คุณหมอปักหน่อย
สวยแล้ว
Doctor is injecting me some beautiful เอาเหรอไม่ช่วย ไปหนึ่งเม็ด Doctor is injecting Doctor is injecting me some beautiful vitamin injecting me โอ้ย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 
ผมแม่ขอ
โอ้ยโอ้ยมาบอกโอ้ยโอ้ยทำไมผมไม่มีแฟน
สวรรค์ยังไม่ส่งคนดีๆมาให้
แล้วเมื่อไหร่สวรรค์จะส่งมา
เดี๋ยวก็มาเองแหละ
พี่บอกสวรรค์ให้หน่อยได้ไหม
โอ๊ยขนาดนี้ยังไม่มีเลยนี่ยังไม่มีเลย
น้อยอ่ะอยากมีแฟน
อย่ามีเลยเหนื่อย
ไม่ไม่อยาก
อยู่ได้อยู่คนเดียวสบาย
อยู่ไม่ได้มันจะตายแล้วเนี่ย มันจะตายแล้ว ไม่ไม่อยาก
พี่อยากมีแฟนไหม
ไม่
จบ และแล้ว เราก็กลับบ้านทำไมอะทำไมกูไม่เคยได้แฟนเลย
ก็ไม่ได้
สภาพอย่างมึงอะใครเขาจะไปเอาคะ
จ้าสวยแต่มึงดีแต่มึงกับแม่มึงค่ะ
กูไม่เคยแดกยาเพชรที่ไทย
มันมีแววว่าจะได้นะแต่แบบสรุปก็โง่อิสระเป็นคนโง่มันคุยกับผู้ชายไม่เป็นนะจริงๆมันโง่มันโคตรจะโง่
อะไรที่ไม่ควรถาม
อะไรที่ไม่ควรถามก็จะถาม
ไอ้ที่ควรถามมันไม่ถามแต่เสือกไปกล้าถามอะไรที่มันไม่น่าถาม
อิสระมันโง่ไม่เคยที่ไทยอะมันโง่
ถ้าเปลี่ยนไปต่างประเทศ
ก็ไม่ได้อยู่ดี เพราะมันโง่
ถ่ายได้ปะ
ไม่ได้มึงยาก
งั้นไม่บอกว่าเราถ่ายเรื่องอะไรแต่ถามว่าถ่ายได้ไหม
ไม่ได้ไอเขาไอคน
บุฟเฟ่บุฟเฟ่เสี่ยวหลงเปา
บุฟเฟ่อาหาร
บุฟเฟ่ขนมจีบปู
บุฟเฟ่แตงโม
ระวิงตลาดนัดกูรู้สึกว่าที่นี่คือที่สุดมึงกูไม่เคยไปที่ไหนแล้วเห็นว่าเยอะเท่าเนี้ยเหมือนกูไม่ได้อยู่ไทย
เออ
เหมือนกูไม่ได้อยู่ไทย
feel you paradise somewhere
แต่บอกไม่ได้นะจ๊ะว่าอยู่ไหนพูดได้แค่ว่า
ซีฟู้ด free drink แล้วก็ตลาดนัด
ใช่เลยแบบว่าเหนื่อยมาก คือปีใหม่เป็นอะไรที่แบบเหนื่อยชิบหายแล้วนี่คือตอนแรกนะคะนอนอ่อมมาจนถึงแบบ5 โมงเย็นน่ะแล้วคือแบบไม่อยากออกไปไหนแล้วเว้ยแต่พี่เพนด้าบอกว่าให้ออกมากินข้าวไหมเลยบอกว่าเอ้ยไม่เอาไม่อยากกินแต่พี่เพนด้าบอกว่าไป pool party ไหมบอกเลย ตอนนี้นั่งอยู่บนมอไซค์นะครับนั่งรถมา20นาทีถึงเลยกำลังมา pool party ของห้องที่เป็นแบบพี่เกย์มาเลตัวหล่อๆเลย แบบทำอีกหลายอย่างมากนะครับพุก็อยากดูกล้วยก็อยากดูนึกออกปะมันก็ต้องดูทั้งหมดอ่ะ ดีมากดูขอไปจับพี่มิวในน้ำได้ไหม
อมได้เลยห้ามจับพี่ไม่ให้จับต่อพี่ให้อม
พี่มิว thank you for letting me coming here. Happy New Year.
Happy New Year.
Can I ask you that do you have any wishing for the new year in the next year?
I want everyone to be happy.
Yeah. <laughs> Do you want to what I'm wishing for? I want you to be happy.
Wow. Okay.
Wish you guys happy happy New Year.
คือนาง nice
น่ารักมาก
น่ารักทุกคนเลยจริงๆพี่มิวเขาเคยบอกนะว่าเขาไม่กินหนังไก่แล้วเขาไม่กินอะไรหวานๆเลย
แล้วเขากินเราปะ
กินเราเอ้ยไม่เราอะกินเขา
แต่เขาไม่กินเรา แล้วจะบอกว่าคนที่นอนโรงแรมเนี้ย
เป็นเก้งประมาณ 90%ในเรื่องจริง
จริง
เพราะว่าตอนตั้งแต่ถึงทุ่มใช่ไหมคือทุกคนอ่ะลงมาเราไปแบบ white party กันหมดเลยทุกคนแบบแต่งตัว
เพราะว่าโรงแรมเนี้ยอยู่ใกล้เซ็นทรัลเวิลด์มาก แล้วตรงสระว่ายน้ำเมื่อกี้คือเห็น
เป็นสระว่ายน้ำเก้งนะ
เห็นพลุเซ็นทรัลเวิลด์เลย
ใช่
แต่ว่าไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย
ไม่มีใครอยู่เลย
อยู่ไหนหมด white party ไม่ได้ตอนนี้อยู่บนเรือแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิวกันที่ไอคอนสยาม
ใช่แต่ว่าตอนนี้เรากำลังจะ
ผ่านพระราม8ก่อน เดี๋ยวเรารอดูพลุกัน มันน่าจะเป็นวันที่สวยที่สุดพี่ด้าหนูอยากบอกว่าหนูดีใจมากเลยนะที่แบบหนูได้เขาดาวพี่เบนด้าอันนี้เป็นปีแรกที่เราได้เจอพี่เบนด้า
ใช่แล้วก็ปีแรกที่เราได้เขาดาวด้วยกันนะคะ
ปีแรกที่เราได้ออกคนเดียวกันเรามีผัวคนเดียวกัน
อันนี้เรื่องจริงนะไม่ใช่อันนี้จริงอันนี้จริง
เดี๋ยวเราอยู่กันไปอีกหลายปีเลยนะ
ใช่
บอกว่าเราคือ
ไปจนแก่เลยนะคือพี่มิวเอ้ย
พี่คนที่เพิ่งเจอเมื่อกี้ยังลืมยัง move on จากพี่มิวไม่ได้เลยนะอีดอกคนแรกแต่ว่าโพสไอจีลงได้ไหมครับ
โพสได้แต่
ห้ามแท็ก แท็กได้แต่ว่า
ซ่อน
ไหนที่ตรงเรือนี่คือวิวสวยที่สุดเหรอครับ
หน้าวัดอรุณค่ะ
เขาบอกว่าเป็นจุดเขาดาวที่แบบ Guinness Book อะไรเนี่ยเขาบอกให้เป็นแบบจุดที่อันหนึ่งในอันดับเลิศๆเลย
ถูกต้องค่ะ ถ้าไม่บนเรือก็ต้องตรงข้ามกับวัดอรุณเลยค่ะ คนจะอยู่ตรงท่าเตียนเพื่อจะชมวัดอรุณเยอะมาก
ได้ครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูวัดอรุณกันนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ว่าอ่านมาจริงนะเขาให้วัดอรุณเป็นแบบหนึ่งในที่ที่ต้องมาเขาดาวหนึ่งในโลกอ่ะ
หนึ่งในโลกนะโลกนี้มีสามโลก
เอซิวิลิสหนองใน เดี๋ยว
ขึ้นกันนะคะ
เป็น cruise tour
cruise tour นะ
cruise tour พี่ไม่ได้มองกล้องด้วยมีคนถามว่าหันหลังขึ้นไปได้ไหม
มีคนถามเหรอ
แล้วเขาบอกขึ้นไปร้องเพลงไปได้ไหม พี่สาวแต่ลืมหรือเปล่าว่าเราจะมีทริปวัดอรุณ1 วัน
วันพุธเจอกันเลยนะคะ
เราแต่ว่าจะมาแต่งชุดเราจะไม่แต่งชุดผู้ชาย
แต่งชุดผู้หญิง
6 5 4 3 2 Happy New Year Happy New Year นะคะ Happy New Year พี่เฟนด้าขอให้มีความสุขมากๆนะคะขอให้พี่เฟนด้าปังๆเริ่มปังๆสวยมากเลยอ่ะแต่แบบเอาจริงนะถ้ามีแฟนดูเขาเราด้วยกันอ่ะมันคือดีที่สุดแล้วอ่ะแต่ถ้าเกิดดูกับเพื่อนก็ดีแต่ดูกับแฟนมันดีกว่าอยู่แล้ว
ไม่กูไม่อยากทำไมอ่ะอยู่คนเดียวก็ได้ทำไมอ่ะ
ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีความสุขประสบความ
ขอให้ทุกคนมีผัวมีผัว
ผัวค่ะ
ปีหน้าจะได้ไม่ต้องมาดูบุ๊กกับเพื่อน
ไม่กูไม่อยาก
New Year นะคะ
Happy New Year ครับ
ขอบคุณที่พามานะครับ
ได้เลย
ขอให้ปังๆนะคะ
ขอบคุณครับ
Happy New Year ค่ะ Happy New Year
อะไรนะ
ชีเมา
พูดไม่ได้
พูดไม่ได้เหรอชีไม่เมาชี inner ดี
เมื่อกี้เจอผู้ชายจีนหล่อแล้วเขาขอ WeChat แล้วเธอมีแอป WeChat ไหม
ไม่มี
แล้วทำยังไง
โหลด ลอยอะไรล่ะ แป๊บนึงไปหากาเกาท้องก่อน
ผู้ชายคนใหม่เหรอ
เกาหลี
ว้ายก็เลยเป็นคนเลยพี่แม่หาแฟนให้หนูบ้างสิ
ไม่กูไม่อยาก
ใครชอบต้องจับ
พี่มาจากที่ไหนก็ได้เหรอ
จับเลยจับเลยจบพี่เปรมเดี๋ยวจับให้ด้วยนะพี่ชื่อจับให้หนูด้วยนะ
น่ากลัว ทำอะไรอยู่อ่ะ น่ากลัว
ขอโดนหน่อยดิขอโดนเลย ให้เราเลือกเรื่องที่สุดในปี 2023 เอาสองเรื่อง
กูมีให้มึงสองเรื่อง
เรื่องมีอยู่ว่า
มันมีเพื่อนคนนึงนางไปแบบไปนัดแถวคอนโดฉันพอไปถึงนัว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 เสร็จพอแบบเพื่อนฉันนอนแหกปุ๊บเพื่อนถามว่าเธอเพิ่งโดนมาหรอเธอเพิ่งโดนมาหรอ
เพราะอะไร
คือมันเพิ่งคนแรกของวันแต่ผู้ชายถามว่าเธอเพิ่งมาหรอ อีกเรื่อง
คนเดียวกัน
คนเดียวกันเหมือนกันไปนัดเล็ดยุทธเหมือนเดิมแต่ทีนี้ผู้ชายก็เล็ดยุทธไปมาผู้ชายถามว่าเธอขบิบหน่อยได้ไหมมึงรู้สึกยังไงวะขมิบไปแล้วผู้ชายถามว่านี่ขมิบยัง
Happy New Year นะครับทุกคน
Happy New Year นะครับวันนี้มีของขวัญมาให้น้องไหม
มีของขวัญให้น้องคือคนนี้ เซอร์ไพรส์ กลับไปปี 2022งงกูรู้อยู่แล้ว
มึงรู้อยู่แล้วเหรอว่าจะเกิดอะไรขึ้น
มึงละครเรื่องเดิมบทเดิม
และจบแบบเดิมไหม
เหมือนเดิม Happy New Year นะครับแต่โอ้ people นะคะ
พี่สาวซิงข้ามปีไหวไหม
เราโดนข้ามปี วันนี้เขามาซอยโดนยึดป๊อป ไปอะไรครับป๊อปยึดเลย
ไม่อยากไปเลยนะ
อย่าเป็นเหมือนพี่นัท
ชีวิตนี้ไม่ได้มีแฟนแค่คนเดียวไม่เคยนอกใจ
ไม่รู้แต่ที่รู้ทักมาก่อน
ปีใหม่วันแรกมีแฟนกี่คนแล้ว
ยังไม่มีเลย
ถ้าโกหก
ถ้าโกหกอ่ะมึงจะไม่โดนตลอดไปสลาน
พี่โอยังไม่มีแฟนจริงๆเชื่อเลยเชื่อเลยตลอดชีวิตรักก็ภาษาจีนไม่ว่าอะไร
วอเฉียงเฮอเนียว
วอเฉียงเฮอเนียวพูดดัง
แต่ว่าเฮียอะไรวอเฉียงเฮอเนียว
中国人一二三
วอเฉียงเฮอเนียว 我想喝尿。
谁是一，谁是零？
啊？
谁是一，谁是零？
ไม่คุยด้วยอ่ะ เขาไม่คุยกับกูอ่ะ
แปลว่าอะไรรู้ป่ะ
รออะไรอ่ะ
ฉันอยากกินเยี่ยว
我想喝尿。
可以吗？
他想喝尿。
ไม่โทรไม่โทรไม่โทร可以吗？可以吗？因为他没有尿了。
我没有尿了。
这里有尿吗？可以给他喝尿吗？他在口渴。
还有。什么叫别人懂中文？什么叫别人懂中文？
他喜欢雪。
กลายเป็นตัวตลกแล้วเนี่ย
เป็นดาเลยค่ะเป็นดาวทัวร์ค่ะ เดี๋ยวเจอเพื่อนเพื่อนอย่างเดียว เด็กซิดมา
너무 섹시 너무 섹시
เหรอ ไปเจียวดี
ไปอยู่ดีไหม
ไปเจียวดี
ฮะ
กลัวนะกลัวมาก
ยายนานแล้วเหรอ ยังไม่ได้เล่าเลยรอเล่าก่อน
ว่าถ้าเกิดกินหมดเหยื่อคืนนี้จะมีแฟนจะมีรักแท้เขาบอกว่าถ้าเกิดกินหมดเหยื่อจะได้แฟนจากคนที่ชอบอยู่ เขาถามว่ามันเป็นเรื่องจริงไหมก็กินหมดเหยือกเลยหนึ่งสองสามหมดเหยือก อ่ะ กินหมดเหยือกทุกคนเรามารอดูกันว่าเราจะมีรักแท้ไหมคนจีนหล่อมาก
คนจีนหล่อมาก
เปิดทะลุมาจากข้างยายหยอก
เทศกาลเนี่ยทุกคนต้องมานะ
โอ้ย
เอ้า
หกห้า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 หก
คำใหม่มาสอน อูเท่า รอตะกูก่อน
อูเท่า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 
แปลว่าอะไรรู้ปะ
อูเท่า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 
ประเทศไทยเลิศมากเล็ก
เต็ม 10ให้เท่าไหร่
เต็ม10ให้108
หนูว่าพูดตรงว่าเกย์ทั่วโลกรวมอยู่ที่สีลมตอนนี้
ไทยแลนด์อ่ะ ใช่ สีลมทุกโลกจริงๆไม่มีที่มาขุบกันไม่มีที่คิงขับนะมารวมอยู่ที่สีลมสีลมซอย 2ดีเจเซซัน
อยู่ที่ไหน ดีเจเซ จีเกเกาหลีอยู่ที่นี่
ดีเจเซซัน เดี๋ยวเราจะไปจีอะไรนะจีสกิตไอ้
โบ จีเดตาไม่ใช่
เจเทตา จีโอดี
GOD แต่ว่าเอางี้ยังไม่ได้เปิดคลิปเลยโอ้ Happy New Year
ไอ้ไม่บอก Happy New Year ค่ะ Happy New Year ค่ะทุกคนค่ะขอบคุณที่ติดตาม
อันนี้เราทุกคนต้องอะไรจังหวัดนะคะ
Saran in Taiwan มาขอบคุณสำหรับ
ที่เราถือว่าอะไรจังหวัดแล้วว่าลิ้น
300,000 Subscribe
เปรี้ย วันนี้ไปสอนแฟนหน่อยนะ
วันนี้เอางี้เดี๋ยวพี่จะขอเป็นกำลังใจให้น้องจ๊อบได้ไหมเพราะว่า
หาแฟนหน่อย หาแฟนหน่อย
หาแฟนเนี่ยคนนี้ไง
เอาให้คืนเดี๋ยวพอเอาคนนี้เป็นต้นเยี่ยผู้ชายหล่อมากเรื่องราววุ่นวายเวอร์เจอดาราสาวสองคนถ้าเกิดเจอคนนี้นะครับไปทำท่านี้
วุ่นวายสุด กินน้ำเหี้ยอะไรอีสัตว์
ในเมื่อเราหนึ่งสอง ทำถึงหนูได้รายการใหม่แล้ว
ว่า
น้าหลานลาด
น้าหลาล้าน
น้าหลาน
น้าหลาน
ลาด
ล้าน อมอยากเลียอยากเลียอยากเลียทุกหยดมันทุกเม็ดโกแก่
สาววันนี้หนูสอนภาษาจีนคำใหม่คำว่าอูเท่า
อูเท่า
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 อูเท่าสามรอบอูเท่า
อูเท่าอูเท่าอูเท่า
สด ชาวต่างประเทศ365ประเทศทั่วโลกเขาถ้าเขาจะมาเที่ยวไทยเขาต้องไปเที่ยวที่ไหนบ้างครับตอนนี้นะครับทุกคน
ยากเลยอ่ะ
ทุกคนอยู่กับ professional ที่เที่ยวเมืองไทยที่สุดนะครับ ดีเจ
ดีเจ station ฮะ
สารแดง
เอ้าตอบไม่ตอบเองเลย บอกเองเลย
แต่ว่าเกิดใครอยากเจอคนที่น่ารักกว่าพี่แวนไม่เจอแล้วนะครับเพราะว่าคนไทยทั้งหมด77ล้านคนไม่มีใครน่ารักเท่าพี่แวนแล้วอันนี้รู้จริงรักแท้ปะสะดุดหลัก
สะดุดหลัก
อ๋อสะดุดอีกแล้วอ่ะ
เนี่ยหรอแท้ดู
ไหนมึงมีรักแท้แล้วค่ะ
ไหลกว้างเกิน ไอ
โอ้
ใช่
哦，你是从哪里来的？
上海。
上海，OK。上海好玩吗？
还可以。
那可以跟泰国人说，你们要去上海玩的。
啊，you have 你们应该来上海玩。
谢谢你哦，新年快乐，
好，新年快乐。
แกเอาจริงคือเมื่อกี้จะอมแล้วแต่มันอยู่ในกลางแบบ
กลางวงที่ทุกคนมองอยู่
ก็เลยไม่อม
แต่หลอกแค่ไหน
โอ้ยมึงเทพนิยายกระเทยที่ดูตอนนี้เอาไปชักได้เลย
ว้าย
เก็บคลิปเนี้ยไปชัก จบ
เดี๋ยวมานะคะหนูจะเล่าให้นะว่าความสลวยมันมากแค่ไหน
อย่างต่าง
พี่ดันเดินออกไปพี่อะตอมโทรมาพี่เฟนด้าเดินเจอทุกอย่างต่างกันไม่เกิน3 วิ สลวยแค่ไหน
สลวยสุดๆ
แต่วันนี้เราทิ้งหัวใจไว้ที่โซลได้ไหม
ทิ้งหัวใจไว้ที่สุวรรณภูมิ
เดี๋ยวไปโซลไปอินชอน
ไปอินชอนกันเลย
เก็บใหม่
เดี๋ยวเราอาจจะต้องไปทำภารกิจต่อนะเพราะเรามีภารกิจจักรวาล
ทุกคนอาจจะสลวยนิดนึงนะแต่มัน joy มาก
จ๊อบพี่เข้ามาดีเจใช่ปะพี่ปั๊มตรงนี้แล้วของจ๊อบปั๊มตรงไหนเหรอ ปั๊มตรงตูดเลยเหรอ ได้เหรอ
ปั๊มไปเลยเขาตรวจแล้วถกให้ดู
ก็จะให้ดูเลยจะได้จบ
ไอ้เราอันนี้คือพี่สาวน้องสาวนะ
พี่สาวน้องสาว
พี่ชายคือหมอชิวลิเหรอ
ชิวลิ
หมอชิวลิเหรอชิวลิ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 เหรอตาจมูกหมอเดียวกัน
ชิวลิหมดเลยนะคะเลยพี่
ไม่น่าหนูมีความสุขมากเลย
มีความสุขเพราะเราได้กินไก่
อันนี้อร่อยมาก
นี่คือคนขายหรือว่าหมู
ตั้งคอนเซ็ปต์เลยหมูย่างเก้ง
ชื่อว่าหมูย่างหน้าซอย
หมูย่างหน้าซอย
หมูย่างหน้าซอยได้หมูย่างเก้งเพราะว่าคนขายเป็นแฟนกันถ้าอยากมีรักแท้ต้องมากินร้านหมูย่างร้านนี้ถ้าคนยีอยากกินไทย
ก็ต้องกินหมูย่างหน้าซอย
No, I'm single. You boyfriend? Can I be your boyfriend? Can I? Please, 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 please. I want boyfriend.
อ๋อจบอยากพี่สาวแล้วต่อแฮชแท็กวันนี้เราต้องเกิดก่อนว่าแบบเจอคนนึงที่รวยมาก
เป็นรุ่นพี่รู้จักนานมาก10 ปีแล้ว
ๆเกาหลี
เกาหลีเนี่ยอยากให้น้องสบาย ส่งน้องไป
ส่งไปดีล
เนี่ย
ส่งไปจูบปากส่งไปจับมือ
อยากไปเกาหลีแล้วแบบไม่ต้องเสียที่พัก
แต่ถ้าเกิดได้นอนบ้านพี่เขาคือได้นอนบ้านกลางน้ำริมแม่น้ำหัน
ไม่น้ำหันเลย
แฮชแท็กหนูอยากสบายไหมลูก
เอาจริงไหมหนูว่าก้าวขาเข้าไปในบ้านนะครึ่งขาแล้วนะ
อันเด้
อัน
เด้อันยะ
เขาบอก
แต่ว่าพูดไม่ได้
พูดไม่ได้เดี๋ยวเสียระบบ
แต่ว่าพูดไม่ได้
มันแบบใหม่แต่ว่าพูดไม่ได้เลิศสุดๆแต่ว่าพูดไม่ได้พอละ
แต่ว่าพูดไม่ได้
โอ้ยพูดไม่ได้
พูดได้ไหม
ไม่ได้แบบว้าวเลยแบบโอ้โหเฮ้ยขนาดนี้เหรอวะอะไรเงี้ย
ไม่ว่าช่องไหนก็พูดไม่ได้
จริงคือตอนเนี้ยเพราะว่ามันตี 4จริง
อันนี้ก็คือห้องแต่งตัวนะครับ
คนถอดตัวเลยนะ
คือจิมจิบังที่เกาหลีเนี่ยเหมือนจะเป็นที่ที่เดียวที่สามารถแบบเห็นผู้ชายอาบน้ำรวมกันได้ในตอนโตอ่ะหรือใช่ปะ